ผมไม่เคยใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐไปด่านายก แล้วการที่ผมออกมาพูดแทนประชาชนพูดแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่วันนี้กำลังเดือดร้อนเรื่องปากท้องอยู่เนี่ย ผมก็ทำในนามส่วนตัว ตามเสรีภาพบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินคิดว่าเสียหาย คุณเศรษฐาฟ้องผมได้ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่พูดมาจนถึงปัจจุบันคุณเศรษฐาไม่เคยฟ้องผมแม้แต่คดีเดียว ไม่เคยมีสสพรรคเพื่อไทย ไม่เคยมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้ผมแม้แต่คนเดียว แต่กลับกันพรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนนายกรัฐมนตรี ผมก็เลยงง ว่า พรรคเป็นพรรคลูกไล่ หรือพรรคร่วมรัฐบาล คำว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคลูกไล่หรือพรรคสาขานะครับ พรรคพลังประชารัฐเรามีแคนดิเดตนายกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้าผมจะเชียร์ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผมผิดเหรอครับ ผมจะต้องถูกขับออกจากพรรคเหรอครับ กับการผมเห็นพรรคหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ สมาชิกพรรคด่าหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคเปิดข้อบังคับ หาวิธีขับสมาชิกพรรคคนนั้น จนทุกวันนี้ยังหาไม่ได้เลยครับ แถมสมาชิกพรรคคนนั้นบอกขู่เลย ขับสิจะฟ้องต่อศาล ผมก็เลยย้อนกลับมาว่า ไอ้พรบพรรคการเมืองเนี่ย มันใช้กันคนละฉบับหรือเปล่า ผมเนี่ย เชียร์หัวหน้าพรรค ชมหัวหน้าพรรค เอาคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค กลับจะถูกให้ขับออกจากพรรคเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องขับผมหรอกครับ ถ้าขับผมแล้วไอ้สมาชิกหกหมื่นคนมันจะเดือดร้อน เพราะถ้ามันพูดไม่ได้เพราะต่อไปด่ารัฐบาลไม่ได้ต้องเขียนข้อบังคับพรรคมาว่า ห้ามพูดถึงรัฐบาลนะถ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ห้ามโจมตีรัฐบาลนะครับ ผมถามว่าผมไม่เคยด่ารัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐแม้แต่คนเดียว ทางทางที่ เห็นความเดือดร้อนของประชาชน สุดทนสุดกั้น แต่เราเข้าใจความเป็นพรรคการเมือง เราต้องให้เกียรติกันครับ แต่อย่างที่ผมพูดครับ ผมเห็น รองรองนายกรัฐมนตรีมีที่ปรึกษา ชื่อคุณวรชัยเหมะ มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาล เป็นที่ปรึกษารองนายกคุณภูมิธรรม ออกมาว่าคุณคุณเศรษฐาทวีสิน ผมไม่เห็นคุณเศรษฐาตำหนิ คุณภูมิธรรมผมไม่เห็นคุณภูมิธรรมตำหนิคุณวรชัย แต่กลับการทางผม ผมเป็นแค่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐตัวเล็กๆออกมาพูดบอกว่า คุณเศรษฐาบริหารไม่ดีนะเงินดิจิตอลผมไม่เห็นด้วยนะก็เสรีภาพส่วนตัวของผมอะ แต่กลับกันว่าจะขู่ผมพ้นพรรค และถามกลับกันว่าผมไม่เคยถูกขับพ้นพรรคครับ ผมไม่เคยถูกขับพ้นพรรคแต่คนพูดเคยถูกขับหรือเปล่าพี่สื่อมวลชนก็คงไปรู้ ไอ้เรื่องที่แล้วก็ทำผมมาทีหนึ่งแล้ว ทำให้ผมเสียหายมาทีหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นผมอ่อนทางการเมือง ผมอ่อนทางการเมืองผมไม่ได้ออกมาพูดให้สื่อมวลชนฟังทุกคนก็เข้าใจว่าผมเป็นคนเลวผมเป็นคนชั่ว แต่วันนี้ทางมหาลัยเขาตอบแล้วว่าผมไม่ผิด ทางพรรคไม่คิดจะขอโทษผมหน่อยหรอครับ ทางพรรคไม่คิดจะทำหนังสือแถลงบอกผมหน่อยหรอครับไอ้คราวที่แล้วก็ทำกันแบบงุบยิบงุบงับแบบนี้ฮะ คราวที่แล้วก็เอกสารหลุดคราวนี้ก็บอกลายหลุดแล้วก็เบอร์ชื่อกันแบบนี้เหรอครับ ทำไมต้องเบอร์ชื่อครับเพราะกลัวว่าเปิดชื่อมาแล้วมันไม่ใช่สี่สิบสสจริง กลัวว่าเปิดชื่อมาแล้วเจอผมฟ้อง แบบนี้มันยุติธรรมกับผมเหรอครับ ผมถึงบอกพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนบอกไปฝากประชาชนครับ ผมอยู่พลังประชารัฐ ผมจะเชียร์พลเอกประวิตรเป็นนายกผมผิดเหรอครับ ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งดิอย่างเงี้ยต้องขับผม ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณอนุทินดิอย่างเงี้ยต้องขับผม ถ้าผมอยู่พลังประชารัฐผมไปเชียร์คุณพีระพันธุ์ดิอย่างเงี้ยต้องขับผมแต่ผมเชียร์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นแคนดิเดตคนเดียวของพรรคพลังประชารัฐจะขับผมเหรอครับ วันนี้จะตั้งกรรมการสอบผมอีกครับไม่ต้องสอบครับ ไม่ต้องสอบผมเป็นสมาชิกพรรคตัวเล็กๆเพราะว่าถ้าทำผมเนี่ยไอ้หกหมื่นคนมันจะออกหมดนะครับ ผมไม่เคยใช้สามารถเจนชัยจิตรวนิชโฆษกประจำตัวพลเอกประวิตรไปด่านายกนี่ผมไม่เคยใช้สามารถเจนชัยจิตรวนิชอดีตโฆษกประจำตัวพลเอกประวิตรไปด่านายกนี่ไม่มีฮะ ผมมีแต่สามารถเจนชัยจิตรวนิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรม เท่านั้นพี่สื่อมวลชนก็รู้ฉะนั้นจะจะมาลงโทษผมเรื่องอะไร และจะขับผมได้หรือเปล่า ก็ผมถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ สมาชิกพรรคหัวหน้าพรรค เขายังขับไม่ได้เลย ไอ้นี่ผมวิพากษ์วิจารณ์นายกคนอื่นด้วยไม่ใช่นายกของพรรค กลายเป็นพรรคพลังประชารัฐเดือดร้อนแทนพรรคเพื่อไทยแปลกไหม แต่สสพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่มีใครออกมาชนผมแม้แต่คนเดียว เวลาผมพูดไม่เคยมีโฆษกรัฐบาลหรือคนรอบตัวนายกออกมาโจมตีผมแม้แต่คนเดียว ไม่เคยออกมาชี้แจงแม้แต่คนเดียวแต่กลายเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐจะเอาเรื่องนี้มาเล่นผมตลกไหมล่ะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
พี่สามารถครับเรื่องการเปิดตัวสมาชิกคนใหม่อยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ดีลเข้ามาแล้วทำไมต้องดีลกับคนที่เคยมีปัญหากับ
เราไม่ได้ดีลกับแค่พรรคเพื่อไทยอ่ะ เราดีลกับทุกคนเปิดหกเจ็ดคนมีพรรคเพื่อไทยสองคน ที่เหลือพรรคอื่นที่เหลือเป็นคนรุ่นใหม่มันไม่ได้ดีลกับพรรคเพื่อไทยเพียงพรรคเดียวแต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เราเอาสมาชิกพรรค เอามาช่วยทำงานพรรคอ่ะ แล้วผมถามว่าทำไมเราต้องเพ่งเล็งขนาดนั้นทำไมต้องกลัวขนาดนั้น แล้วผมถามว่าไอ้เปิดสสเปิดแน่หลังวันที่สิบสี่ถ้าท่านนายกโดนอ่ะ ฉะนั้นผมถามว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเปิดสมาชิกพรรคนะครับหรือว่าวันนี้เราต้องเขียนว่าถ้าสมาชิกพรรคเพื่อไทยห้ามเข้าพลังประชารัฐเขียนเลยไหม ในใบสมัคร เขียนในข้อบังคับเลยไหมว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยถ้าจะมาอยู่พลังประชารัฐห้ามรับ เขียนกันแบบนี้ไหม
แล้วทีนี้พอมันเกิดเรื่ เราจะต้องเราจะต้องชะลอไหมพี่ว่าเราจะต้องชะลอเรื่องการเปิดตัวออกไปก่อน
อยู่ที่หัวหน้า ถ้าหัวหน้าบอกไม่เปิดก็ไม่เปิดถ้าหัวหน้าบอกว่าไม่ต้องรับก็ไม่รับคือผมไม่ได้งบยิบทำนะ เพราะเวลาคนเปิดก็คือหัวหน้าพรรคเปิดรองหัวหน้าพรรคก็ยืนโฆษกก็แถลง อย่างเปิดตัวพี่วันผมยังไม่ไปชูมือพี่วันเลย ผมก็ยังอยู่นอกซีเลยทั้งที่ผมเป็นคนชวนอ่ะ ผมไม่ได้อยากได้แสงหรือไม่ได้อยากได้ซีไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไร แต่ผมทำให้พรรคมันโตขึ้นผมเอาปัญหาของประชาชนมาพูดผมทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติทั้งสิ้น
ยืนยันว่าฟังเสียงแต่พลเอกประวิตรคนเดียวใช่ไหมครับ
ก็ผมอยู่พลังประชารัฐให้ผมฟังใครล่ะครับ ผมเป็นสมาชิกพรรคผมอยู่นี่ผมอยู่ที่นี่ผมตอบแทนพลเอกประวิตรครับ เพราะพลเอกประวิตรให้โอกาสทางการเมืองผมให้ผมเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี แล้วถ้าผมไม่ตอบแทนท่านผมจะตอบแทนใครล่ะครับ ฉะนั้นถ้าพลเอกประวิตรบอกให้หยุดก็หยุด ถ้าพลเอกประวิตรบอกให้พูดก็พูดถ้าพลเอกประวิตรบอกไม่ต้องพูดแล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วแต่ที่วันนี้ต้องชี้แจงชี้แจงเพราะตัวเอง ไม่ได้ชี้แจงเกี่ยวกับพลเอกประวิตรชี้แจงเรื่องตัวเอง แล้วก็ไอ้เรื่องที่ตัวเองถูกกระทำอ่ะโปรดให้ความเป็นธรรมด้วย
แต่ว่าที่ผ่านมาส่วนตัวของคุณสามารถเองมีปัญหากับตัวเลขาธิการพรรคมาก่อนไหมครับ
ผมไม่เคยมีปัญหาท่านนะเจอท่านผมก็ไหว้อะ แต่ไม่รู้ท่านกลัวผมหรือเปล่าหรือท่านท่านเกลียดผมหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ผมให้ความเคารพตลอด ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรคท่านก็ไหว้วายให้ผมทำอะไรอยู่แต่ผมไม่พูดหรอก
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวเลย
ผมไม่เคยโกรธเกลียดอะไรท่านอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่เคยโกรธเกลียดอะไรท่านเลขาอยู่แล้วมีแต่จะเชียร์ด้วยซ้ำไปมีแต่สนับสนุนด้วยซ้ำไปแต่อาจจะมีคนไปเท็จทัวร์ที่ท่านเข้าใจอะไรผมผิดหรือเปล่าผมไม่ทราบ
หลังหลังเกิดเรื่องอะค่ะได้คุยกับทางเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นไหมคะว่าเขามีความเห็น
คุย จะชวนมานั่งกินข้าวตรงนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวมันจะหลุดหมดเดี๋ยวว่ามันไม่ใช่สี่สิบคน แต่ผมบอกว่ามันไม่อยากจะขยายข่าวแล้วข่าวมันออกไปแบบนั้นแล้วก็ก็ก็ปล่อยมันไป
แล้วลุงป้อมว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นรู้ไหมว่ามันเหมือนกับมีความ
ผมบอกว่าพรรคร่วมไม่ใช่พรรคลูกไล่เราต้องเข้าใจก่อนถ้าวันนี้พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคลูกไล่หรือพรรคสาขาก็เอาตามนั้น ผมบอกว่าพี่พี่สื่อมวลชนเป็นสื่อมวลชนทางการเมืองอยู่มานาน พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมที่จะกลับมาเป็นพรรคแกนนำเสมอพร้อมที่จะมาเป็นพรรคที่เป็นพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอ พรรคร่วมไม่ใช่พรรคสาขานะครับ ถ้าเป็นพรรคสาขาสิต้องยอมเขาทุกเรื่อง แล้ววันนี้พลังประชารัฐมีแคนดิเดตนายกคนอื่นไหมครับก็มีอยู่คนเดียวดิแล้วเราไม่เชียร์คนเราเราจะไปเชียร์ใครอะครับ แล้วผมถามว่า ในเมื่อคุณนายกทวีเศรษฐาทวีสินเขายังไม่ฟ้องผมแม้แต่คดีเดียวอ่ะก็แปลว่าเขาไม่เสียหายอะไรเลยอ่ะแต่กลับกันพรรคพลังประชารัฐรู้สึกว่าตัวเองเสียหายแทนพรรคเพื่อไทยเหรอครับ พรรคเพื่อไทยเขายังไม่ส่งใครออกมาโต้ผมแม้แต่คนเดียวเลยอ่ะหรือว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐเสียหายแทนพรรคเพื่อไทย อันนี้ผมแปลกใจ ครับ
เรื่องนี้มันเป็นมีเกมใต้ดินครับที่สามารถ ไลน์อาจจะเป็นคนที่ตั้งใจไปปล่อย
รู้อยู่แล้วครับ การที่ผมจะเปิดตัวเมื่อวานนี้เนี่ย มีคนโทรมาห้ามผมสี่ถึงห้าคน สี่ถึงห้าคนแต่ผมถามหัวหน้าพรรค ท่านหัวหน้าบอกเปิด แล้วเราเป็นลูกลูกพรรคเราจะทำไงอ่ะเราจะฟังคนที่โทรมาสั่งหรือเปล่าเราจะฟังคนที่โทรมาบอกหรือเปล่าหรือเราจะฟังหัวหน้า แต่พอผมฟังหัวหน้ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่มีเจตนาอื่นใดผมไม่มีเจตนาอะไรเลยผมมีแต่ความหวังดีให้พรรคและไอ้ที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะลงสส เขาก็บอกว่าเขาจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค ผมถามว่าพรรคการเมืองถ้ามีคนมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคไม่ดีใจเหรอครับ แล้วคนที่มาเป็นสมาชิกพรรคเป็นอดีตสสหลายสมัยเป็นคนวัยรุ่นที่มีความรู้ทางการเมืองมีคนสนใจทางการเมืองไม่ดีเหรอครับพรรคการเมืองอื่นที่เขาอยากเปิดอยากเปิดยังหาคนเปิดไม่ได้ ผมถึงถามว่า เขาไม่ได้มาแย่งพื้นที่อะไรเพราะการเลือกตั้งอีกไกลแล้วผมก็ยืนยันว่าเปิดแค่สมาชิก ไม่ได้เปิดตัวสสครับไอ้เปิดตัวสสเราหลังวันที่สิบสี่เปิดแน่ถ้าท่านนายกโดน
แสดงว่าคนที่ เขาขัดขวางนี่คือเขาห่วงอำนาจ
ไม่ทราบ ผมว่าพี่สื่อมวลชนรู้ประชาชนรู้ครับ
มันจะทำให้พรรคพลังประชารัฐพังยิ่งขึ้นไหมครับบิ๊กป้อมจะเอายังไง
ไม่พังหรอกครับพรรคพลังประชารัฐก็มีพลเอกประวิตรนะครับ คือผมมองว่าพรรคพลังประชารัฐไม่พังหรอกครับแต่แค่ต้องต้องสื่อสารและให้เข้าใจกันและเหนือสิ่งอื่นใดคือความเป็นธรรมและความยุติธรรมครับ ถ้าความเป็นธรรมความยุติธรรมมันไม่ตกถึงทุกคนมันเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมันก็อยู่กันลำบากครับ
จะเข้าไปคุยกับร้อยเอกธรรมนัสไหมครับ
ไม่คุยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากผม
แต่ถ้าไม่คุยมันอาจจะทำให้เกิดการปรับความเข้าใจกันยาก
ไม่เป็นไรหรอกครับคือคือถ้าท่านไม่ไม่มาด่าผมผมไม่ด่าท่านมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไง คือวันนี้ที่ต้องชี้แจงเพราะท่านลดตัวท่านให้เกียรติผมมากนะ ท่านเอ่ยถึงผมท่านให้เกียรติผมมาก ผมถึงบอกไงว่าไอ้กระบวนการครั้งที่แล้วผมรู้เลยว่าใครทำผม แต่ผมไม่พูดแล้วผมอโหสิกรรมให้แต่วันนี้มาขอโทษผมหน่อยก็ดีนะครับ
กระบวนการครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าพี่สื่อมวลชนรู้ผมไม่อยากจะพูด แต่วันนี้ผมไม่ผิดอ่ะ ทำไมไม่ไม่ขอโทษผมแล้วไอ้ไอ้การสอบสวนผมไม่เคยเห็นไอ้คำสอบสวนเลยที่บอกว่าผมผิดอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ผมถามว่าเรื่องอื่นเนี่ยพอสอบสวนเสร็จผิดต้องเข้าต้องมีสิทธิอุทธรณ์ผมก็ไม่เคยได้อุทธรณ์แล้วเรื่องของผมเคยเข้ากรรมการบริหารพรรคไหมก็ไม่มีพลเอกประวิตรเคยปลดผลไหมก็ไม่มีแต่ข่าวลงกันเต็มไปหมดไปแล้วผมเป็นคนชั่วผมเป็นคนเลวผมเป็นคนต่ำช้ามันยุติธรรมกับผมไหมผมเนี่ยอดทนนะแต่คราวที่แล้วอ่ะผมมันใหม่ทางการเมืองวันนี้ผมไม่ใหม่แล้ว ผมอยู่มาหลายปีแล้วผมไม่ยอม ตายคนเดียว ผมไม่ยอมให้ถูกกระทำฝ่ายเดียวแล้ว
แสดงว่าเราต้องแอบร้อย
เป็นเราน้อยใจไหมอ่ะ เอาใจเขาใส่ใจเราเป็นพี่ๆสื่อมวลชนน้อยใจไหม เอาเอาข่าวที่ไม่จริงมาโจมตีท่านให้เสียหายอ่ะ ผมบอกว่าวันนี้ผมอยู่ในสภาผมแก้กฎหมายหลายฉบับ ที่อยากจะให้ความเท่าเทียมเรื่องสิทธิมนุษยชนมากมายครับ เพราะต่อไปเนี่ยการใช้ Chat จี พี ที ก็ดีการใช้ เอ ไอ ก็ดีถ้าข้อมูลมันเป็นเท็จอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เวลา search อะไรไปมันก็เท็จหมดครับ ฉะนั้นผมถึงบอกเลยกระบวนการที่ใส่ร้ายป้ายสีโจมตีด้อยค่าทางการเมืองต้องเลิกครับ เพราะวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นแล้วครับฉะนั้นไอ้ลายไอ้ลายหลุดแต่ลายตั้งใจปล่อยอย่างเงี้ย เขามองออกครับ
อย่างอย่าง
คือมันมันขับได้หรือเปล่าล่ะ อ่ะผมถามว่าขับได้หรือเปล่าก่อน คือประเด็นสื่อก็ไปเล่นว่าจะขับจะขับมันขับได้เหรอสมาชิกพรรคเนี่ย ก็ผมยกตัวอย่างไงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาด่าหัวหน้าพรรค จนถึงวันนี้ยังขับไม่ได้เลยเขาเปิดข้อบังคับอ่ะพรรคประชาธิปัตย์นี่นักกฎหมายนะเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกเอ๊ะจะขับยังไงด่าหัวหน้าพรรคยังขับไม่ได้ไอ้ผมชมหัวหน้าพรรค จะขับผมไม่รู้ไอ้สมาชิกอีกหกหมื่นมันจะลาออกตามผมด้วยหรือเปล่าดิ
ที่สามารถเอ่อเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยของลุงป้อมก็ทางฝั่งหนึ่งทางร้อยเอกธรรมนัสก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันแสดงถึงว่าความแบ่งแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าของคนในพรรคไหมครับ
ผมไม่ทราบเลยผมเองเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเข้าพรรค ผมอ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่คุยกับพลเอกประวิตร แล้วก็ไปหาแกที่บ้านคุยแกทุกวันแหละครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าพลเอกประวิตรใช้ก็ทำถ้าแกบอกให้เข้าพรรคผมก็เข้าผมไม่ได้จำเป็นต้องอยากจะไปเข้าพรรคทุกวันอังคารเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะประชุมขนาดเขาให้นั่งประชุม สมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคตอนที่เขาประชุมสสผมยังไม่ประชุมเลย ผมเป็นกรรมาธิการสภานี่ก็โควต้าพรรคอื่นไม่เคยขอพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ผมถึงบอกเลยครับว่าเพื่อนสสหลายพรรคเขาอึดอัดเขาอยากให้ผมทำพรรค ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าก็ต้องว่ากันแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็เคารพพลเอกประวิตรก่อนครับ
อย่างที่เรื่องอึดอัดอะที่มันมันเป็นเรื่องของการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าไหมอะตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสว่าแบบ
มันมันมันไม่เรื่องอึดอัดมันไม่เรื่องแบ่งก๊กแบ่งเหล่าหรอกมันเป็นเรื่องของความยุติธรรม คือคนเราเนี่ยถ้าอยู่กันได้อะถ้ามันให้ให้กันเท่ากันยุติธรรมเท่ากันเท่าเทียมกันเนี่ย ทางการเมืองมันไปได้แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันได้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมมันจะอยู่ได้ไหมล่ะ หรืออีกฝั่งหนึ่งทำแล้วมีแต่โออีกฝั่งหนึ่งมีแต่ด่ามีแต่ถูกโจมตีมันจะอยู่กันได้ไหมมันไม่ต้องเอาพรรคหรอกครับเอาแค่บ้านเราอ่ะมีพ่อแม่ลูกอ่ะมีลูกสามคนถ้าลูกคนหนึ่งโดนแต่ด่าโดนแต่ตีอีกลูกคนหนึ่งมีแต่เยินยอสรรเสริญมันอยู่ได้กันไหมล่ะครับนั่นแหละครับไม่ต้องเอาพรรคเอาแค่ครอบครัวพอแล้ว ฉะนั้นผมคิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนรวมไปถึงประชาชนเข้าใจดีครับฉะนั้นถ้าพลเอกประวิตรบอกให้ผมลาออกไปนานแล้วครับ แต่อย่างที่ผมพูดวันนี้มีสสหลายพรรค โทรมาให้กำลังใจผมในไลน์ก็มีอดีตรัฐมนตรีเจ็ดสมัยก็บอกอยากได้เพลงแต่งให้หน่อยสไตล์หมอลำ ก็มี มีบางคนบอกยกพรรคให้เลยให้เป็นหัวหน้าพรรคก็มีอยู่ในนี้ ผมบอกว่าวันที่สิบสี่สิงหาไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือจะโดน แต่การเตรียมความพร้อมในฐานะพรรคการเมืองมันต้องทำเราจะเป็นพรรคร่วมอย่างเดียวเลยเหรอครับเราไม่คิดจะเป็นพรรคแกนนำเลยเหรอครับ ผมถามว่าสสสี่สิบสสที่แอบอ้างกันอย่างนั้นน่ะ ว่า อยากจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่เคยคิดจะชูพลเอกประวิตรเป็นนายกบ้างเหรอครับ ไม่คิดจะให้พลเอกประวิตรมันมีตำแหน่งแห่งหนรัฐบาลเพื่อจะแก้ปัญหาประชาชนเลยเหรอครับ ไม่เคยคิดจะให้พลเอกประวิตรมีตำแหน่งเอานโยบายที่หากับประชาชนมาทำให้กับประชาชนเหรอครับ หรือว่าวันนี้ที่ท่านนั่งอยู่แล้วมันเพียงพอแล้ว ท่านสสที่ทรงเกียรติทั้งหลาย ท่านไม่อยากเป็นรัฐมนตรีกันบ้างเหรอครับ หรือท่านบอกว่าที่เขานั่งนั่นดีอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านคิดอย่างนั้นท่านก็เดินต่อไปครับซึ่งมันสวนทางกับผม ผมในฐานะสมาชิกพรรค แล้วรักพลเอกประวิตรยิ่งกว่าพ่อ ยิ่งกว่าเจ้านาย เพราะถือว่าท่านเป็นคนให้โอกาสทางการเมืองผม ผมก็จะทำจนสุดทางครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวแล้วชีวิตผมก็ต้องเดินต่อ ทางการเมืองไม่มีใครกลัวใครทั้งนั้นครับ คนเก่งคนดีอยู่ไหนก็ได้ครับ
เห็นบอกว่าจะพาสสไปหาลุงป้อมด้วยเหรอคะ
วันนี้ครับ
ไปคุยเรื่องอะไร
เรื่องส่วนตัวความลับครับแล้วก็ไปคุยที่บ้านไม่ได้ไม่ได้คุยที่พรรคครับ
ลุงป้อมได้ให้กำลังใจกับพี่สามารถยังไงบ้าง
ถ้าบอกว่าไม่ให้ก็โกหกถ้าบอกให้ก็ว่าว่าว่าโว ใช่ไหมถ้าผมบอกว่าลุงป้อมไม่ให้กำลังใจก็หาว่าผมโกหกถ้าผมบอกว่าลุงป้อมให้กำลังใจก็หาว่าสามารถคุยโว ก็แล้วแต่สื่อมวลชนเข้าใจ
พี่สามารถถ้า สิบสี่ สิงหาคมนี้นายกเกิดเป็น worst case ขึ้นมา จะมีกี่คนที่พลังประชารัฐจะเปิดตัวเป็นสสใหม่ครับ
ตอนนี้ไม่ทราบเลยเพราะว่า อย่างน้อยยี่สิบหกคนที่เขาไม่พอใจ กับเรื่องที่ผมโดนนะวันนี้ ฉะนั้นอาจจะไม่เข้าพลังประชารัฐอาจจะไปที่ไหนก็ว่ากันอีกที แต่ทางการเมืองมันไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วครับ
แสดงว่าอย่างน้อยเกินครึ่งของสสที่มีอยู่ตอนนี้
ไม่ได้แต่พลังประชารัฐนะยี่สิบหกคนที่พรรคอื่นครับ
อ่า
ไม่ตอบครับ
โอเคขอบคุณครับ